ศัพท์นักวิ่ง EP 3 นะครับ วันนี้ขอเสนอคำว่า DNF ตัว D dog ตัว N Norway แล้วก็ตัว F F fan นะย่อมาจากอะไร หลายๆ คนคงสงสัยว่า DNF ย่อมาจากอะไร เราได้ยินคำนี้บ่อยเหมือนกันนะ โอ้ยวันนี้วิ่งไม่เป็นไปตามเป้าเลย DNF ดีกว่า หรือว่าวิ่งไม่ทัน cut off DNF แล้ว DNF คืออะไร DNF ย่อมาจากคำว่า did not finish did not finish ครับ did did แล้วก็ not not แล้วก็ finish ที่แปลว่าไม่สำเร็จนั่นแหละ ก็คือ did not finish ไม่สำเร็จทำไม่สำเร็จนะครับ คุณอาจจะ ร่วมแข่งขันฟูลมาราธอนแล้วไม่สามารถวิ่งจนจบฟูลมาราธอนได้ก็คือ did not finish DNF นะครับ หรือใครที่ไปลงแข่งนะครับระยะ half marathon หรือ full marathon หรือ ultra marathon แล้ววิ่งไม่ทัน cut off เข้ามาไม่ทัน cut off เขาก็จะมีช่วงเวลากำหนดนะ เดี๋ยวพูด cut off อีกทีนะ ช่วงเวลาที่กำหนดไว้ว่าผ่าน 10 กิโลคุณต้องถึงก่อนเวลานี้ 20 กิโลคุณต้องถึงก่อนเวลานี้แล้วไม่ทัน คุณก็จะถูกปรับเป็น DNF หรือว่า did not finish ไปนะครับ เพื่อนๆครับ ก็ฝากศัพท์นักวิ่ง EP 3 ไว้เพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบาย